ทำยังไงได้เนาะ เพื่อน้องช้างพวกเราก็ต้องสู้นะครับ โอ้ยลำบากแค่นอลำบากแค่นอ <laughs> อดทนเอาเด้อลูกๆ โอ้ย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 เบาๆเบาๆไอ้หนู <laughs> สวัสดีครับ สวัสดี คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินนะครับ วันนี้ ทีมงานของเรานะครับ ได้มาตัดอ้อยนะครับ อ้อยที่ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใจดีนะครับ มีงบประมาณ มีคะแนนมาให้ เราก็มาซื้ออ้อยไว้ ตอนนี้ น้ำท่วมนะครับ ตอนนี้น้ำเยอะมากนะครับ เพราะว่าพายุเข้านะครับผม น้ำก็เยอะ แต่เราก็ต้องอดทนและก็สู้เพื่อน้องช้างของเรานะครับ นี่ครับ โอ้ย น่าสงสารชาวช้างของเรานะครับ นี่น้ำเยอะมากๆนะครับ นี่ขวัญอ้วนนะครับ ตัด ใช้เครื่องตัดสองเครื่องนะครับผม นะฮะ ใช้เครื่องตัดสองเครื่อง แล้วก็มีควานมาแบกนะครับ ช่วยๆกันนะครับผม พอดีวันนี้ควานหลายไม่ได้ลงไปช่วยเด็กๆเขานะครับผม ฉีดวัคซีนมารู้สึกว่าปวดแขนมากๆนะครับผมก็เลยมาขับรถให้นะครับ วันนี้เอาน้องน้ำเงินมานะครับผม น้องน้ำเงิน มาขน นะครับ น้องน้ำเงินมาขนให้นะครับ ขนอ้อยให้นะครับ ตอนนี้ น้องๆของเราทำงานอย่างทุลักทุเลมากๆนะครับผม ทำยังไงได้เนาะ เพื่อน้องช้างพวกเราก็ต้องสู้นะครับ เราจะสู้ไปด้วยกัน แม้วิกฤตจะหนักจะหนาแค่ไหน พวกเราก็จะสู้ เพราะใจมันรักนะครับผม เพราะใจรัก แล้วก็ ห่วงใย ทุกๆเชือก ห่วงใยทุกๆคนนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับผมที่ มีคะแนนมาให้นะครับผม ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่สนับสนุน กลุ่มช้างวัฒนธรรมของเราด้วยดีตลอดมานะครับผม โอ้ยลำบากแค่นอลำบากแค่นอ <laughs> อดทนเอาเด้อลูกๆ อดทนเอานะครับ อดทนนะครับ สู้ต่อไป ตอนนี้อยู่ข้างบนก็สองท่านนะครับ คอยยกนะครับ วันนี้อาจจะมาไม่ครบทุกเชือกนะครับ อาจจะมาไม่ครบทุกเชือก บางท่านก็ติดภารกิจนะครับ ที่บ้านนะครับผม บางเชือก ก็ต้องได้จ้างวาน น้องๆมาเอาให้แทนนะครับผม บางท่านทำไม่ไหวนะครับต้องจ้าง วาน ครับ ให้เด็กๆมาแทนนะครับผมเพื่อจะได้ไปให้ กับน้องช้างของเราได้กินนะครับผม โอ้ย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 เบาๆเบาๆไอ้หนู <laughs> เริ่มขาลอยแล้วพี่น้องเอ้ยบาดเนี่ย ขาเริ่มลอยแล้วครับ แต่ใครแน่แต่ควันหลายนี่ละควันหลายปวดแขนครับสู้บ่ไหว เอาเลยลูกน้อง เอาเลยลูกหลาซอยกันสู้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  เส้นชัยมีไว้ให้สู้ เอาสู้ต่อไปคนต้น และก็น้องน้องควานทุกๆคนทุกๆเชือกด้วย เอาให้เต็มรถหกล้อเด้อเอาให้มันหอดพี่เด้อคนต้น เออพี่ละ คนต้นเอาหม่องเคียงมือจับพี่เด้อจังคอยเศร้า โอ้โอเคโอเคโอ้ยินดีด้วยนะจ๊ะ โอ้ <laughs> คิดว่า คิดว่าซื่อๆเนาะ เอาให้ฮอดเอาให้ฮอดบ่ายโมงเด้อนี่ นะ ตอนนี้จักโมงด้วยนี่ ตอนนี้ก็ได้พอประมาณนะครับผมได้ครึ่งลำรถแล้วนะครับผม แต่ก็ด้านในก็ยังไม่เต็มนะครับผมด้านในยังไม่เต็มเพราะว่าเราก็ ใส่สลับ ไขว้หัวท้ายเอานะครับ เอาแค่พอมีแรงนะครับเดี๋ยวก็จะมาตัดเรื่อยๆนะครับผม แต่ก็น่าสงสารนะครับผมเพราะว่าน้ำเยอะมากๆนะครับในช่วงนี้น้ำเยอะมากๆนะครับ นี่ครับ แปลงที่พวกเราซื้อไว้นะครับผมแปลงนี้ ที่ คุณพ่อคุณแม่ได้สนับสนุนมานะครับ พวกเรา ซื้อแปลงนี้ไว้นะครับห้าไร่นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ถึงต้นยูคาลิปตัสนะครับผม แล้วก็อ้อมออกมานี้นะครับ ถึงต้นไม้ใหญ่นะครับผมแค่สุดต้นไม้ใหญ่นะครับ ยังไงก็จะถึงที่หมายแน่นอนนะครับอาหารช้างของเราวันนี้นะครับผม โอ้ยตอนนี้ก็ลำบากอยู่นะครับก็สู้กันต่อไป ฟ้าฝนก็ยังไม่เป็นใจเลยนะครับ น้ำก็ขึ้นทุกทีทุกทีนะครับผมน้ำมูลก็ขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ จะอยู่ได้อีกนานไม่ไม่รู้เลยนะครับ กลัวน้ำจะท่วมบ้านอีกโอ้ย จริงๆเลย นะครับ ฝนก็ฝนฟ้าก็อึมครึมอึมครึมอยู่นะครับผมฝนตกรอบทิศรอบทางตอนมาก็ตกนะครับ ฝนตกตามทางมาเรื่อยๆแล้วก็ มาถึงนี้ก็หยุดนะครับ นี่ก็ครึ้มมาอีกนะครับผมมืดฟ้ามัวดินมาเลย นี่อยู่ใกล้ๆของเรานี่ เอาสู้ๆเด้อสู้ๆเด้อพี่น้อง สู้ๆเพื่อน้องสร้างของเฮาทุกๆเสือก โอ้ยเนาะ น้ำครึ่งแข้งนะครับผม ใส่บูทก็ไม่ได้ เพราะว่าจมโคลนนะครับ กลัวเหยียบตอปอนะครับ <laughs> กลัวเหยียบ ตออ้อยนะครับตออนะครับ โอ้โหโอ้โห จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับโอ้ ค่อยๆไปละ ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆทำเอา เดี๋ยวก็ได้เอง เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนทุกๆเชือกเลยนะครับ โอ้ ไม่มีอะไรหนักหนาเท่านี้มาก่อนแล้วล่ะ นี่แค่ฝนสองวันนะครับผม เหลืออีกไม่กี่วัน ต่อไปจะอีกกี่วันนี่ สงสัยน้ำจะท่วมแน่นอนเลย น้ำป่าก็เยอะนะครับตอนนี้ก็ไหลเข้ามาทุกทีทุกทีนะครับตรงนี้เดี๋ยวควานหลายจะซูมเข้าไปให้ดูใกล้ๆนะครับตอนนี้ก็ไหลทะลักเข้ามาป่าอ้อยของเราที่ จองไว้ที่ซื้อไว้นะครับผมนี่ฮะ โอ้ยน่าเป็นห่วงแท้ จะได้กินอีกกี่วันเนาะจะท่วมอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะครับผม ฝาก เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมฝากเข้ามา ให้กำลังใจกับน้องๆควานช้างของเราทุกๆเชือกทุกๆคนนะครับผม ก็ต้องขอบพระคุณมากๆนะครับผมที่ท่านเข้ามาเป็นกำลังใจให้แล้วก็สนับสนุนให้นะครับผม ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมฝากช่องของพวกเราไว้ด้วยนะครับคุณช้างวัฒนธรรมของเราทุกๆช่องเลย อาทิเช่นช่องพังขันเงินนะครับ ช่อง ภูผาพังโบวี่ ช่องคำมืนครับแล้วก็ช่องพายมงคล ช่องสีดอขุนเงินช่องสีดอโพเงิน ช่อง พ่อใหญ่ทองคำนะครับ ก็มีครบทุกๆช่องทุกๆเชือกเลยนะครับผมก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับผมฝากแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใจดีใจบุญทั้งหลายนะครับ เดี๋ยวเรารอดูคลิปหน้าครับผมส่วนคลิปนี้ ตัดอ้อยจมน้ำ คลิปหน้าจะเป็นอะไรยังไงติดตามเอาไว้นะครับผม คลิปนี้ ควานหลายและเพื่อนๆทีมงานก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม